เอาวาโลเหรอ อ่าอย่าต่ำกว่าที่สามของทีมตัวเองไหมต่ำกว่าน้องเหมียวคุณ
โอ้ คิวหนึ่งสองคิวสองคิว เราครบเวลาหมด โอ้โหสามสิบสี่
Attackers win.
โอ้โหที่สี่ด้วย คุณคุโรครับตอนนี้คือเอ่อคนคนคนที่เล่นด้วยตอนนี้เขาบอกว่าให้ผมแบบทุกครั้งที่ตายอ่ะต้องลงท้ายด้วยคำว่าเมี้ยวอ่ะแล้วแล้วแผนของพวกเขาคือจะปล่อยผมไปตายคนแรกอ่ะ หมด เอ้าโดนอะไรตายอ่ะ
One enemy remaining.
อ๋อล่วงตาย โอ้ไม่นะเมียว ไม่นะเมียว
ไป
ไม่นะ เมียว
ใครตก
จับร้อยเมตรเอาเอาตัวใกล้กันไหมเอาตัวใกล้กันไหม
ไม่นะเมียว
ก็ช่วยไม่ทันอ่ะ
เมียว ระวังนะพี่จันนะพี่เมียว อ๋อสวยมากครับเมียว วิ่งเลยครับพี่เมียวอ๋อไม่นะพี่สวยมากครับเมียว คือต้องเมียวทุกประโยคเลยครับเมียว
สวย
ผมต้องเมียวอ่ะแล้วผมจะแล้วผมผมเมียวได้แบบนี้คือเมียวแบบเนี้ยมัน <laughs> มันเมียวแบบเมียวน่ารักไปแล้วอะเสียงผมว่า
Spike down A.
โอ้ยเจ็ด
Enemy
เจ็ดเล่นแต่จัดอะเมียว
นี่นี่นี่
เจ็ดอยู่ heaven นะเมียว
แต่ว่า spike down นะ
ใช่ครับเมียว น่าจะเข้า mid ไปแล้วนะเมียว
Like I never left.
จัดล้านเมตรครับเมียว สวยมาก เดี๋ยวเมื่อกี้ผมหลุดเมียวโดยที่ยังไม่ตายเหลือเชื่อจริง
มาขึ้นมาขึ้นมาหนึ่งสอง
พี่เลน
One enemy remaining. Spike down mid.
ตายแล้ว ดูมี expansion เลย
<laughs> สวย
Spike down A. One enemy remaining.
ทำได้ยังไงครับ
ตามทีเลย
ไอ้ผมเมียวอ่ะเอ๊ะหรือว่าเราเราเพิ่มอันนี้ดีไหมพี่เรนแบบเพิ่มตอนเราแบบเราซื้อเราซื้อเราอันนี้ด้วยเราก็เมียวไปด้วยเลย
ได้อยากเพิ่มเพิ่มเลย
ได้ผมเพิ่มให้นะคุณคุโรเพราะว่าเดี๋ยวผมอันนี้ ผมจะเมียวตอนเราซื้อเราอันนี้ให้เริ่มแต่เราหน้าแหละทุกคนอยากได้ปืนอะไรไหมครับเมียว
One
อยากอยากให้ผมเหมียวมากเลยทุกคนน่ะ
อู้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 อย่าอย่าทำแบบนี้อีก
ผมไม่รู้ทุกคนเป็นอะไรกันหมดเลยแล้ว
เอาอย่าบอก
ผมยังไม่เป็นแมวผมยังเป็นเนโกมาตาอยู่ ไม่เอานะครับเมียวผมไม่
แกแกแก
ผมไม่อยากโดนแห่นางแมวครับเมียวแล้วคุณชอบก็ไม่เอาอย่าทำผมเลยครับเมียว
แน่
ตัวเองไง
ง่า ทำไมอ่ะทำไมทุกคนถึงอยากได้เมียวขนาดนั้นนะ
Reloading.
ผมจะเอท
อย่ายิง อ๋อผมจะเอ็ด
ใช่ผมจะเอท
ใครจะเอ็ด จะเอ็ดโชว์ตาหนึ่งว่างั้น
เออใช่คือจะให้ลองเหมียวจริงๆ
โอ้ยเชี่ย
Last player standing.
ไอ้นะเร็วๆเหมียวบ้างเหมียวเหมียวเหมียวเออดีมาก
ไม่นะเมียว แมวนะเมียวโอ้โหผมต้องเมียวอีกแล้วทุกคนผมเมียว
ร้องเพลงนั้นออกมาร้องเพลงนั้นออกมาเมียวเมียวเหมียวเมียวเร็วเร็วเร็ว
เมียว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 ผมเป็นเหมียวครับ
อืม ใครยิงอ่ะ ต้องไปช่วยเพื่อน เราต้องไปไม่เขาไม่ได้เอ็ดนะเรา
ได้
Spike down A.
โอเคผมตัด
โหดีนะมีเกาะดีนะมีเกาะไม่งั้นผมได้เมียวเมียวเมียว เมียวไปแล้ว
One enemy remaining.
เออเมียว ทำไมกันนะเมียว ไม่
Team eight.
เอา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 สายตูดแล้วจังหวะนี้เนี่ย
เอา
อ่าอ่าเมียวคนทุกคนทุกคนตั้งความหวังกับคำว่าเมียวของผมมากเลยอะ
โอเคคุณคิวคุณคิวเห็นคิวผมปะ
ฮะ อ่า
ลองตามเท่านั้นแหละ
ฮะ
สวย
คิวผมเท่าไหร่เมร้องเมียวตามนั้น
เหมียวนี่คือแบบเหมียวรัวๆนะ
ใช่
อะไรอะยี่สิบเจ็ด โอ
ไหวไหม้ล่ะ
มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่การที่ผมชอบนะมันคือการทรมาน
ไม่นะ เมียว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 
กดกดกดก่อนกด
โอเคโอเคอันนี้เมื่อกี้ลองไปห้าแล้วนะ เมียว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 
ผมชอบอ่ะผมชอบอ่ะ
โอ้อย่า เมียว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 
เลย
ทรมานคนนี่มันสุดยอด
เมียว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 
น่ารักมากเลย
เออ เมียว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 
โอ้ทรมาน
เมียวเมียวครบแล้ว
มีการบอก
อีกหนึ่งรอบ
เมียว
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หยอกเล่น
แถมแถม
เออ
อ่า